กิลคืออะไร ทำไมทุกคนจึงต้องมีกิล แล้วกิลมันมีดียังไง คลิปนี้มีคำตอบ เจอกันครับ สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับ Kotom Channel นะฮะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ห่างหายกันไปนานนะฮะ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนครับผมไม่ได้เลิกเล่นนะฮะพอดีผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะฮะ พอดีมันก็เกมมันก็นานแล้วนะหาคลิปสาระมาให้เพื่อนๆดูกันไม่ได้เลยนะ จะทำคลิปไก่กาอาราเล่มันก็กลัวมันจะไม่ดีนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีคนดูนะ <laughs> มาวันนี้นะผมอย่างที่ต้นคลิปบอกไปนะฮะ เรามาว่ากันด้วยเรื่องกิลนะผมกิลนะนี่ปราสาทกิลเห็นไหม มาทำความรู้จักกับกิลกันก่อนดีกว่านะผม กิลคืออะไรกิลคือที่ที่รวมกันของบุคคลทั้งหมดนะผมที่เรามาเล่นด้วยกันนะก็คือรวมเพื่อนรวมฝูงหรือเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ารวมกันอยู่ในนี้นะผมเป็นสังคมเล็กๆนะฮะเหมือนกับ ทีมใหญ่ๆนะเป็นที่รวมทีมใหญ่ๆนะ เป็นเหมือนที่ ถ้าเทียบกับชีวิตจริงก็เหมือนกับพวก ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฝ่ายแค้นอะไรมา <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวอุ้มลุงมาอุ้มไปนะโอเคตามนี้นะคร่าวๆก็กิลก็ประมาณนี้นะผม กิลก็ประมาณนี้นะ คือที่ศูนย์รวมต่างๆนะผมที่รับภารกิจนู่นนี่นั่นนะฮะ ตี guild war นะฮะยึดบ้านต่างๆนานานะผมมีสถานะ มี quest guild นะมี guild battle นะผม final guild battle นะ บริจาคนะท้าทายนู่นนี่นั่นนะผมมา เรารู้จักกับกิลกันไปแล้วนะผม เราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะผมกิลนะฮะ ทำไมทุกคนถึงต้องมีกิลนะผม ผมจะอธิบายสั้นๆนะว่าทำไมทุกคนถึงต้องมีกิลนะฮะ หนึ่งเลย กิลนะฮะ สามารถทำให้เราลงไอ้นี่ได้นะผม นี่นะฮะ ดันกิลนั่นเองนะฮะมันจะมีวาฮาร่านะผมดันกิลนะ นี่นะผม คือดันกิลนะ นี่นะผมดันกิลนะฮะ อันนี้คือ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของกิลนะครับผม อย่างที่สองนะผมคือการบริจาคกิลนะฮะนอกจาก ที่เพื่อนๆเนี่ยครับผม เราสร้างตัวละครมานะฮะเราจะต้องมี กิลนะครับผมเพื่อที่จะบริจาคนะฮะ บริจาคเฟือง เนี่ยเฟืองทองเนี่ยบริจาคเฟืองทองและนี่แต้มกิลนะ เนี่ยเพื่อที่จะเอามาอัพกระดานพวกนี้นะผม เนี่ยเพื่อที่จะมาอัพกระดานพวกนี้นะมันเป็นความสามารถอีกอย่างนะผมเนี่ยเพิ่มเยอะแยะมากมายนะส skill นะอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผม นี่นะผมเนี่ย นี่นะผมถ้าเราไม่มีกิลเราก็จะบริจาคแบบนี้ไม่ได้นะฮะ กดไม่ได้นะเห็นไหมคือได้แต้มกิลนะได้เป็นชิปพูฟนะ ได้บิลลี่พูฟนะผมเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆก็จะบริจาคไม่ได้นะอันนี้สำคัญมากนะครับผม บริจาคไป นี่อันนี้ก็ได้เฟืองทองเห็นไหมเพื่อนอันนี้ก็ได้เฟืองทอง นี่นะผมก็ได้เฟืองทองมานะฮะ แล้วก็มีอีกนะผม มีตรงนี้นะฮะนั่งฟังเพลงกิวได้นะขวาล่างนะ แล้วมีตรงนี้นะผม นี่นะฮะจะมีอุปกรณ์ต่างๆของภายในกิลนะผม ยิ่งกิลใหญ่นะฮะมันก็จะยิ่งได้เยอะนะฮะมันก็จะมียิ่งมีอุปกรณ์ให้ใช้มากมายก่ายกองนะผม นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่าทำไมทุกคนจึงต้องมีกิลนะฮะแล้วมีกิลดียังไงนะผมดีอย่างนี้นะผมคือ เราสามารถซื้อได้นะผมนี่ฮะ playing card นะผมสัปดาห์ละ20อันนะฮะ มีนี่อีกนะผมเนี่ย หิน mithril นะครับผมเนี่ยซื้อได้เนี่ยใช้นี้ซื้อนี้ซื้อเนี่ยหมวกก็ซื้อได้นะหินอัพทองนะ แว่นตาปาก หลังหางหินใหญ่ อันนี้ก็เลเวล12นะอันนี้จะปลดล็อกตอนเลเวล12นะจะได้เป็น เขาเรียกอะไรฉาดในการเอาไว้รวมแล้วเอาไปเป็นที่ซ่อมกาชาตู้ล่างนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นการ์ดเนี่ยการ์ด นะ หิน mithril อันนี้ก็เป็นการ์ดอีกอันหนึ่งนะฮะ <coughs> นี่นะผมแล้วก็มีอันนี้อีกนะผมเนี่ยถ้าเรามีกิลเราก็จะใช้นี้นะอย่างที่สองนะคืออันนี้นะเนี่ย เราจะได้กล่องนี้มานะเนี่ยได้ลูกแก้วเขียวเนี่ย ได้ลูกแก้วเขียว ได้ Honor Proof นะผมเห็นไหมสำคัญนะผมนี่ อันนี้นะผมมันจะมีกล่องให้เราเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกภายในกิลช่วยกันทำ quest มากน้อยแค่ไหนนะผม quest guild ก็คือไอ้จุดเขียวๆต่างๆนี่นะฮะที่มันขึ้นอยู่เนี่ยทุกคนต้องไปทำนะผม แล้วก็ไอ้กล่องนี้นะผม กล่องนี้คือเอาไอ้ลูกแก้วเขียวๆเนี่ย มาเปิดนะฮะเนี่ยผมให้ดูนะ นี่ครับนี่นะผม เมื่อเรากดแลกนะฮะกดแลกไปนะเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เงินนะฮะได้ Eden Coin ได้นี่นะผมไอ้แต้มกิลนะได้ Honor Proof นะ ระดับนะผม จะได้มากได้น้อยนะฮะขึ้นอยู่กับว่า กิลคุณอัพกล่องนี้เป็นขั้นอะไรนั่นเองนะฮะเนี่ยกดผมลองกดให้ดูทีนะ เนี่ยผมนะผมก็จะได้ Honor Proof นะ นี่มันจะสุ่มนะผมเนี่ยได้500เลยนะผมนะได้เยอะไหมเยอะนะผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องช่วยกันอัพกิลนะผมเนี่ย ดูนะฮะของผมมัน มันเป็นกล่องเลเวล15แล้วนะกล่องมันตันแล้วนะ กล่องตันแล้ว มันก็จะได้เยอะนะผมยิ่งเยอะยิ่งดีนะ อ่ะมาชิ้นอีกต่อไปนะผมอันนี้เป็นที่ตีบวกนั่นเองนะฮะ ตีบวกกาชานั่นเองนะเนี่ยกาชาของเราทั้งหมดเลยนะ เป็นที่บวกกาชาส่วนขวาทุกอย่างนะถึงไม่ใช่กาชาแต่อยู่ด้านขวาก็บวกได้นะเนี่ย เห็นไหมเวลาตีบวกเห็นไหม มันจะมีหินให้ไหมครับ ถ้าบวก8เห็นไหมบวก8จะได้ MATK 2นะเพื่อน นี่นะผมก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยผมบวกให้ดู บวกเล่นๆมาให้ดูนะตีบวก1นะฮะ บวก2นะยิ่งเราอัพถึงขั้นสุดนะผมเราก็จะตีบวกได้สูงสุดนะฮะ บางกิลอัพมาขั้นน้อยก็ยังตีบวกได้น้อยนะฮะตีได้ไม่ถึงไอ้นี่นะผมตีได้ไม่ถึงบวก10บวก15นะ ตีไปนะครับ นะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผม นี่นะผมตีไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันเป็นที่ตีบวกนะอันนี้ ใช้หินในนี้นะฮะ หยุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะผม ไอ้ยา <laughs> บวก10กันไปเลยนะครับผม โอ้โหฮะ บวก10กันไปเลยนะผม บวก10กันไปเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมที่ตีบวกแล้วก็อันข้างบนนะอันข้างบนก็สำคัญนะผมอันข้างบนนี่คือนี่นะครับผมเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกเห็นไหมเป็นของสวมใส่ด้านซ้ายนะฮะของสวมใส่ด้านซ้ายก็คือ โล่เสื้อผ้าคลุมรองเท้านะผม4ชิ้นนะฮะเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปนะสมมติเราเลือกเสื้อมาเห็นไหม มันจะใช้หินสีเงินนี่นะฮะหินในมิทริลเนี่ยฮะ ตามจำนวนฮะถ้าเราอัพขั้นไอโต๊ะนี่เต็มฮะเราก็จะอัพไอตรงนี้ได้เยอะนะ เห็นไหมฮะ1ขั้นนะผม1ขั้นจะได้เลือด14นะฮะ เพราะฉะนั้นเราได้70ขั้นเนี่ยเราจะได้เลือดเยอะมากนะผมแล้วก็ใช้เงิน1.5 ล้านนะผมใช้เงิน1.5 ล้านใช่ไหม1.5 ล้าน1,500,000นะผม ถ้ากดไปเลยใช้เงิน1,500,000เนี่ยครับผมเราก็จะได้เลือดเพิ่มมาเป็น2,880นะครับผม ให้ดูนะ เนี่ยมันจะมีเลือดเพิ่มมาตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ย2,880เลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่านี้นะผม อันนี้คือโต๊ะกิวนะครับผม มาอย่างต่อมานะผมเป็นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือนี่นะผมเนี่ยที่ซื้อนี่ฮะพวกเลือดพวกอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยใช้ใน Guild War นะฮะใช้ใน Guild War ใน GVG เห็นไหมเนี่ย PVP เห็นไหม เวลาเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มทันทีนะ 10% ไม่ว่าเลือดเราจะเป็น10ล้าน20ล้านมันก็จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะฮะไม่เหมือนดอกเหลืองนะพอเราเข้ามาใน war ดอกเหลืองกดไม่เต็มนะฮะแต่พวกนี้จะกดได้เต็มเลยฮะเนี่ยอันนี้เห็นไหม เนี่ยอันนี้ได้ 20% นะฮะ อันนี้ได้ 50% เนี่ยผมใช้อันนี้บ่อยนะ 50% แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกมากมายก่ายกองนะฮะ ยังมีอย่างอื่นอีกนะผมยิ่งเราอัพขั้นเต็มนะฮะมันก็จะยิ่งดีนะเนี่ยมันจะมีเพิ่มอะไรอีกเยอะแยะนะผมเนี่ย ที่เป็น เนี่ยเพิ่ม MATK 15% ก็มีนะเนี่ยใช้ใน PVP map เนี่ยเห็นไหม มันมีบอกหมดนะฮะมีบอกหมด อันนี้ก็คืออาหารนะใช้เหรียญสีเงินเงินนี่ซื้อนะเหรียญสีน้ำเงินเงินเงินเนี่ยเปิดได้จากไอ้กล่องตรงนั้นแหละครับหรือจะใช้เป็นเงินเซนีซื้อก็ได้นะผมมีเหมือนกันนะแต่ก็จะแพงหน่อยนะฮะแพงมากๆไม่แพงหน่อยนะ อันนี้ก็คือร้านอาหารของกิวนะฮะผมมาที่ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะผม ตรงนี้นะ อันนี้ก็ว่ากันง่ายๆมีคลังด้วยนะผมมีคลังด้วยนะมีคลังด้วย อันนี้ไม่ใช่คลังกิวนะมันก็คือคลังเรานั่นเองนะ <laughs> เนี่ยมันก็คือคลังเรานั่นเองนะ มาดูนะฮะตรงนี้ นี่นะผมตรงนี้เป็นที่ฟังเพลงนะฮะที่ฟังเพลง แล้วเปิดเพลงฟังได้ปกตินะผม เปิดเพลงฟังได้ปกติ แล้วก็ไอสัญลักษณ์พวกนี้ก็คือ quest นะผมนะเนี่ยช่างภาพ ผมจะรับมาให้ดูนะฮะ คนไม่อยู่น่าจะนี่ไม่ได้ ดูนะ นี่ผมรูปเหมือนจินตนาการนะผม ให้แปลงร่างนะเนี่ยเห็นไหม transform score นะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะเพื่อไปยืนคู่กับ สมาชิก2คนนะฮะแล้วก็กดถ่ายรูปแล้วก็จะได้ quest นี้มาแล้วก็มาส่งตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ magic อันนี้นะผมใช้ magic stick นี่นะครับ ปาหัวเพื่อนให้เป็นโปลิงนะคนใดคนหนึ่งก็ได้นะและ quest ก็จะสำเร็จนะผม แล้วก็มาดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นคำถามนะผมเนี่ย stat ของโปลิงคืออะไร ถูกไหม skill active ของ โปลิงคืออะไร อะไรวะ ตอบถูกไหมเนี่ยผิดนะตอบผิดนะ บ้าเอ้ย ผู้เชี่ยวชาญโปลิง attacking ผิดอันบนนะฮะตอบเบลนะ เราไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญโปลิงนะ <laughs> เอ้าเปลี่ยนแล้วนะครับผม ก็ได้เป็น skill พิเศษของ S O Style Evolution Fit Death อันนี้หรือเปล่า skill active ของ Polling Bell Attack Dark Illusion เหรอ Dark Aversion เป็น skill ของตัวไหน ดีวิชิหรือเปล่า ถูกนะผม นี่นะฮะเราก็จะได้กล่องมาเห็นไหม ไอ้กล่องนี้มันก็จะเปิดได้ไอ้นี่นะผมแต้มกิลนะฮะนี่นะผมนะเราจะได้แต้มกิลตรงนี้มานะผม ก็ประมาณนี้นะ quest guild นะต้องทำทุกคนนะฮะทำทุกวันยิ่งทำเยอะยิ่งดีนะผม แล้วก็สิ่งสำคัญที่ดีที่สุดของกิลนะฮะผมก็คืออวยพรกิลนะฮะ อวยพรกิลอยู่ด้านซ้ายนี้นะผม นี่นะฮะ อธิษฐานอันแรกนะผมจะเป็น อัพขั้นนะผมเนี่ยอัพขั้นเลือดเห็นไหมเวลาอัพเลือดไปเนี่ยจะใช้เงินกับใช้แต้มกิลเห็นไหมแต้มกิลมีผลนะฮะสำคัญมากนะอัพไป เราก็จะได้เลือดเพิ่มอีก150นะ อันนี้เป็น ATK นะผม ส่วนนี้เป็น MATK นะผมอัพเต็มไปแล้วนะส่วนนี้เป็นป้องกันนะฮะ Def นะผมแล้วก็ MDef นะ อันนี้สำคัญมากนะผมยิ่งเพื่อนๆอัพเต็มนะ สิ่งที่ใช้นะอย่างผมมาเป็นนักเวทนะผมอัพนี้เต็มอันนี้เต็มนะแล้วก็อัพ2อันนี้เต็มจะเก่งมากนะผมจะถึกมากนะ ก็ประมาณนี้นะผมเนี่ยแล้วก็ไอ้ Belief Proof นะผมใช้ในการลดราคานะฮะเนี่ยสมมติเนี่ยเรากดเนี่ยฮะขึ้น104ขึ้นเลเวล144นะใช้เงิน500,000เลยนะเพื่อน500,000ต้องกด1ครั้งนะแต่ถ้าเราใช้ Belief Proof อ่ะ มันจะลดราคาให้เรานั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะ อ่ะมาอันหัวข้อที่2นะผม นี่นะเทพธิดาอวยพรนะก็จะคือ ได้จากไอ้ playing card ของเราที่ซื้อจากตู้น้ำนั่นเองนะฮะเนี่ยเราก็อัพไปนะเนี่ยอัพให้เต็มนะ มันก็มีบอกเห็นไหม ได้หมดทุกอย่างนะฮะ แล้วก็เนี่ยสีฟ้าเนี่ยเลือดสีเหลืองเป็นธาตุนะฮะเนี่ย เต็มละ40พอดีเนี่ยเต็มละ ต่อมาผมอัพป้องกันแล้วนะโอเคประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะผมอวยพรนะ หมดยังเกี่ยวกิวหมดยังมีตรงนี้นะผมตรงนี้ เป็นดันโดโจนะ นี่คืออะไร มี Big Cake Con Shop นะผมเปิดได้นะจากกิวเราก็เปิดได้นะจากตัวเราก็เปิดได้นะ เมื่อกี้เราไปห้องนี้แล้วใช่ไหมห้อง อะไรนะลงวาฮาร่านะอันนี้นะผม ทางเข้าโดโจนะฮะ ทางเข้าโดโจคืออะไรนะผม โดโจเนี่ยเราเวลาเรากดเข้าไปเห็นไหมเนี่ย เราไปสู้นะเราจะได้แต้มกิวนะผม เราจะได้แต้มกิวถ้าเราสำเร็จด่านนะฮะ อย่างของผมยังไม่จบเลยนะเนี่ยยังอันระดับที่68ยังไม่ได้ไปทำเลย เวลาเราชนะนะผมเราจะได้แต้มกิลนะอันนี้ก็สำคัญนะลงให้ครบทุกคนนะเนี่ยลงให้ครบทุกคน จะได้แต้มกิลเยอะมากนะผม ลงให้หมดนะเนี่ยผมอัพอันนี้ลงไปแล้วนะ จะได้แต้มกิลเยอะมากนะผมอย่าลืมมาทำกันนะ หมดยังเกี่ยวกิลอันนี้บริจาคดูแล้วเนาะบริจาคดูแล้ว แต่ก็มีด้านบนนะครับผมด้านบนนี้ก็สำคัญนะผมเดี๋ยวมาดูด้านขวาก่อนดูด้านซ้ายก่อนดีกว่านะ นี่นะผมอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะฮะแท่งทองนี่นะฮะ แท่งทองนี่นะอันนี้คือการหาหินทองนะฮะ การหาหินทอง เนี่ยเราก็จะใช้ของพวกนี้ในการหานะ แล้วก็ใส่ไปให้มันเต็มนะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะอันหนึ่งโอ้ผมไม่มีเข็มนะ ดูอันไหนทำได้บ้าง เล็กเล็กทำได้เล็กทำได้โอเค เนี่ยใส่ให้เต็มนะผม เขาฝั่งนี้เต็ม100นะครับผมใส่ข้างบนให้เต็ม100นี่นะผมพอเต็มสองฝั่งนะ100 100สองฝั่งนะมันจะมีโอกาสสุ่มระหว่าง6ถึง14นะที่เราจะได้นะกดไป เนี่ยเราก็ได้มาเห็นไหมผมได้12เลยนะ แล้วไอ้สีทองทองนี่เอาไปทำอะไรนะฮะสีทองทองนี่เอามาทำตรงนี้นะผมอัปเกรด refine นะฮะอัปเกรด refine นะ นี่นะผมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะผมสำหรับกิลนะมีกิลมันดีอย่างนี้นี่เองนะมันสำคัญมากนะ เนี่ยเห็นไหม สีเขียวเนี่ย ถ้าเราอัพเต็มนะเราจะได้พลังโจมตีเวทอีก20เลยไหมเพื่อน บวก20นะ refine เนี่ยได้20แล้วมันก็จะเลื่อนขั้นมาเป็นสีฟ้านะสีฟ้าได้อีก40นะเป็น60เลยนะเพื่อน แล้วก็เลื่อนขั้นมาเป็นสีม่วงนะถ้าสีม่วงเต็มอีกก็จะได้เยอะมากนะผมแล้วมันก็มีอีกสีนึงอีกนะผมแต่เราต้องอัพขั้นไปนะ เนี่ยอย่างอาวุธเนี่ยอาวุธผม ก็เต็มแล้วเห็นไหมเนี่ย20 40อาวุธสีม่วงเนี่ยเกือบเต็มแล้วเนี่ยขาด3ไม่พอนะเนี่ยมันก็จะได้นะ48 48เป็น50 52หรือเปล่า54นะ เป็นเลเวล9 54อันนี้น่าจะเป็น60นะ แล้วก็จะมีอีกสีนะอันนี้สำคัญนะผมอันนี้คือค่าตรงนี้นะผม เป็นค่าตรงนี้นะ refine นี่นะ นี่นะผม refine ATK ของผมเป็น refine เนี่ยยิ่งค่าตรงนี้เยอะนะผม มันจะไปเป็นพลังโจมตีให้เราเยอะนะฮะผม เพราะนั้นต้องทำนะฮะอันนี้สำคัญนะถ้าคนไม่มีกิลเราก็จะไม่เก่งนะฮะเราก็จะทำ เฟืองทองไม่ได้อวยพรไม่ได้ มา refine ตรงนี้ก็ไม่ได้นะผมเพราะนั้นเห็นไหมฮะกิลสำคัญนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะผม ที่สำคัญนะผมก็คือนี่นะผมอาวุธ god นั่นเองนะฮะ ศาสตราวุธทั้งหมดนะผมของกิลนั่นเองนะเนี่ยมีหมดเลยนะ เนี่ยนะผมเนี่ยเป็นค้อนเห็นไหมเนี่ยดูความสามารถเดี๋ยวนะ อันนี้คือไม่ได้ใส่แทนอาวุธเดิมนะครับผมใส่ซ้อนเข้าไปนะอันนี้คือใส่ซ้อนเข้าไปนะเนี่ยดูเห็นไหม เนี่ยดูดิอย่างโหดนะเพื่อนดูดิมันเสริมเข้าไปนะ มันเสริมเข้าไป เนี่ยนะมีหมดนะ มันเสริมเข้าไปนะผมเยอะแยะนะผมมีทุกอาชีพนะผม มีทุกอาชีพจริงๆนะ มีหมดเลยนะ นี่นะผมเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะฮะมันจะใส่เสริมเข้าไปเห็นไหมเนี่ยมันใส่ซ้อนเข้าไปนะเพื่อนนะเนี่ยมันใส่ซ้อนเข้าไป ด้านข้างนะ มันก็จะทำให้เราแรงขึ้นนะเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูเดี๋ยวดูตอนสตัดตอนถอดนะฮะ ดูนะฮะ16,000นะ MNK 16,000นะ MNK 16,000พอใส่เข้าไป เป็น 19,000 เห็นไหมเพื่อนนี่นะฮะมีคิวมันดีตรงนี้นะผม แล้วก็ตรงนี้นะฮะ NPC นางฟ้าตัวนี้นะ คือ NPC ที่จะได้เข้า WOC นะฮะ WOC คือสงครามกิลอีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่ใช้4ทีมมาตีกันนะทุกวันอาทิตย์นะ สองทุ่ม58 เป็นต้นไปนะผมให้มากดเข้าตรงนี้นะสำหรับกิลที่ยึดบ้านหนึ่งได้เท่านั้นนะผมบ้านหนึ่งนะ บ้านหนึ่งไม่ว่าจะพรหนึ่งกิฟหนึ่ง นากาหนึ่งพายอนหนึ่งนะฮะเราก็จะได้มาลงตรงนี้วันอาทิตย์นะผม ส่วนกิลไหนที่ได้บ้านสองบ้านสามก็จะไม่ได้มาลงตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเข้ากิลของเรานะที่เราเข้าไปกันบ้านเรานั่นเองนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะผม ฝั่งนี้ก็เป็นสร้างหมวกนะฮะเนี่ยหมวกก๊อตนะผม ก๊อตเนี่ยก๊อต มันก็จะเพิ่มให้เรานะเพิ่มเลือดเพิ่ม defense เพิ่ม defense เนี่ย นี่ผมเป็นหมวกก๊อตของก๊อตทั้งหลายนะเนี่ยนะ เพิ่มหมดนะเพิ่มป้องกันนู่นกันนี่กันนั่นนะผม อันนี้ก็สำคัญนะฮะถ้ามีกิลก็จะดีอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะเป็นของหัวหน้ากิลนะมากดเปิดกล่องนะ ไม่ว่าจะซื้อกล่องเปิดกล่องได้หมดเลยนะ กล่องพวกนี้ก็จะได้ของที่เอามาทำไอ้กิลนั่นเองนะฮะ ทำสัตตาวุธนั่นเองนะส่วนอันนี้ก็เป็นที่ บริจาคนะผมเนี่ยบริจาค เพื่อนนะ เนี่ยดูนะ บริจาคนะใช้แต้ม แมวนะ640,000นะแล้วก็แต้มกิล10,000เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่นะผม ก็จะเสียไปอย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้กิ่งไม้นี่มานะกิ่งไม้นี่ไปทำอะไรกิ่งไม้นี่ไปทำอาวุธก๊อตนั่นเองนะฮะ เวลาใครแต้มแมวจะหมดก็มากดตรงนี้ได้นะผมส่วนนี้ก็เป็น quest นะผมที่ทำ quest หมวกนะฮะ ที่ทำ quest หมวกส่วนเท่านี้ก็ที่ทำ quest อาวุธนะอาวุธก๊อตนะ หลักๆกิลก็มีประมาณนี้นะผม หลักๆกิลก็มีประมาณนี้นะ นี่นะผมเห็นไหมครับเพื่อนกิลสำคัญนะฮะ เราจะเก่งได้นะฮะขึ้นอยู่กับกิลด้วยนะฮะถ้าไม่มีกิล เราก็ไม่เก่งนะเพราะว่าเราจะไม่สามารถ มีแต้มมาอัพตรงนี้นะผม อ่ะมีแหละจริงๆถ้าเราไม่มีกิลเราก็มีได้แหละเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันแจกมานะฮะแต่เราก็จะมีน้อยนั่นเองนะ เราจะมีน้อยนะเราก็จะได้แค่ที่เซิร์ฟเวอร์แจกนะถ้าเราไม่มีกิลนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะ อย่าเล่นคนเดียวนะผมแนะนำให้ไปหากิลอยู่ซะนะฮะกิลสำคัญมากนะผม วันนี้ก็ไม่รู้แหละว่ามีสาระหรือไม่มีสาระนะผมแต่ผมมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะ เผื่อหลายๆคนนะไม่รู้ว่ามีกิลมันสำคัญยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะผม ช่วงนี้ก็คลิปอาจจะน้อยหน่อยนะฮะผมหาอะไรสาระมาให้เพื่อนๆดูกันไม่ได้นะฮะคิดไม่ออกนะคิดจนหัวจะระเบิดนะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะถ้าคลิปผมลงน้อยลงนะแต่ผมไม่ได้เล่นเกมอื่นนะผมก็เล่นเกมเดียวนี่แหละฮะแต่แค่ไม่รู้จะทำคลิปอะไรไหมเพื่อนๆดูกันนั่นเองนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมอย่าลืมนะฮะมีกิลมันสำคัญโคตรๆนะฮะ ไว้เล่นกับเพื่อนได้นะหลีหญิงได้นะฮะไว้ลงดันกิลได้นะฮะทำนู่นทำนี้ได้นะสงครามกิลนะ guild war โคตรมันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนนะอย่าลืมนะฮะมีกิลนะฮะอย่าเล่นคนเดียวนะครับมันเหงานะฮะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ